แต่ไม่เจอตัวน้องรุ้งทองเลยพะยะค่ะ
ไม่เจอ
กระหม่อมฉัน
แม่มึง
เจออีแก่ปากดีคนนี้ เลยจับตัวมันมาเข้าเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่นะพะยะค่ะ
เฮ้ย
ใครกันนะลูก
มึงมีใครกันวะ เงยหน้าขึ้นมาสิ
หม่อมฉัน ถวายบังคมด้วยเพคะ มันนา
พระองค์ยังมีความแค้น สหาย เพชรรัตน์ สหาย ถ้าเราจำไม่ผิด ผู้หญิงคนนี้คือแม่นมวรรณา แม่นมพระราชทานจากแผ่นดินของข้า ยามเมื่อเจ้าเห็นนาง ตรงเข้าไปตบหน้ามันหมายความว่ายังไงกันเพชรรัตน์
เมื่อ20 ปีก่อน อีวันนาผู้นี้มันสร้างเรื่องชั่วไว้ มึงเคยเลี้ยงลูกกูขวัญฟ้า ตั้งแต่แบบอก ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แต่มึงกลับทิ้งลูกกูไว้ที่ตำหนัก เพื่อหนีตามผู้ชายไปอย่างนั้นเหรอ จิตใจมึงทำด้วยอะไร
ได้โปรดฟังหม่อมฉันก่อน
เจ้าพี่ จะรอช้าทำไมเพคะ ในเมื่อเจอตัวแล้ว ก็จัดการเลยสิเพคะ
ฆ่ามันเลยพะยะค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ได้
ถ้ามันเคยทิ้งกระหม่อมฉัน
ทหาร พี่ จิกกะลาหวยวันนา ไปตัดตรงนี้ไป
ช้าก่อนเพคะได้โปรดก่อนเพคะ
ตัวลุงทองช้าก่อนเพคะ
ทองแม่ ลูกพ่อแม่วรรณาทองเป็นไงบ้างบาดเจ็บหรือเปล่าลูกเป็นยังไงบ้าง
หม่อมฉันไม่เป็นไรเลยเพคะเสด็จพ่อได้โปรดฟังหม่อมฉันก่อนเสด็จพ่อกับพระเจ้าอาจะฆ่าแม่นะคนนี้ไม่ได้นะเบคะ
ทองเป็นไง
ทำไมเหรอลูก
ในระหว่างกลางทางที่หม่อมฉันพาเจ้าพี่ขวัญฟ้าเดินไปเดินเล่นเจ้าพี่ขวัญฟ้าไล่ปกป้องหม่อมฉันเบคะเสด็จพ่อ
อ๋อ
ขวัญฟ้า แต่ว่าหม่อมฉันยังโชคดี ได้พ่อขุนโจรหน้าสิงและพวกพ้องมาช่วยเอาไว้และพาหม่อมฉันไปหลบซ่อนตัวในซ่องโจรแม่นากับตะวันเป็นคนช่วยเหลือชีวิตของหม่อมฉันและก็พาหม่อมฉันกลับมายังเมืองหลวงเพคะเสด็จพ่อ
ลุงทอง แต่ พี่ก็พาทหารไปตามหาตัวลุงทองนะพี่เป็นห่วงลุงทองแทบแย่เลยนะรู้หรือเปล่า
แต่เจ้าพี่ทำกิริยาไม่ดีต่อหม่อมฉัน ได้โปรด อย่าทำอะไรแม่นาเลยนะเบคะหม่อมฉันขอร้อง
ลุงทองลูก
ได้ไหมเบคะ
ถึงแม้ว่าผู้หญิงคนนี้ เขาจะช่วยเหลือชีวิตเจ้าเอาไว้ แต่ความผิดเมื่อครั้งอดีตที่นางทำเอาไว้นั้นใหญ่หลวง วันนา ก่อนที่เจ้าจะได้รับโทษ เจ้ามีสิ่งใดอยากจะพูดหรือไม่
ถึงแม้ว่าวันนี้ หม่อมฉันจะต้องตาย หม่อมฉันไม่เสียดายชีวิต แต่ขอให้หม่อมฉัน ได้พูดความจริงสักครั้งก่อนตาย
ความจริง
มีอะไรก็รีบพูดออกมา
ความจริงอะไร
หม่อมฉันเฝ้ารอวันนี้มานาน20 ปี วันนั้น วันที่พระองค์ท่านเพชรพัชรา ให้เหล่าบรรดาคุณนาง ได้ชมบุญบารมีขององค์ราชบุตรสองไฟ วันนั้น หานรงค์ ไปหาหม่อมฉันที่ตำหนักส่วนพระองค์ ไปบอกกับหม่อมฉัน ว่าหานรงค์เองก็มีลูกชาย เกิดวันเดียว ปีเดียวเดือนเดียวกับองค์ราชบุตรสองไฟ และที่สำคัญ ลูกชายของหานรงค์ ยังมีไฟฝีขี้แมลงวัน ตำแหน่งเดียวกันกับองค์ราชบุตร มันจึงเป็นแผนการของหานรงค์ หวังจะเป็นใหญ่ หานรงค์ขู่บังคับหม่อมฉัน ให้หม่อมฉันร่วมมือ พาองค์ราชบุตรสองไฟหนีออกจากเมืองหลวงไป เพื่อที่หานรงค์ จะสับเปลี่ยนลูกของตัวเองมาเป็นองค์ราชบุตรแทน หม่อมฉันไม่ยอมร่วมมือกับหานรงค์ หานรงค์มันจะเอาชีวิตขององค์ราชบุตร หม่อมฉันยอมไม่ได้ เพื่อรักษาชีวิตขององค์ราชบุตรสองไฟ หม่อมฉันจึงต้องจำยอม พาองค์ราชบุตรออกจากเมืองหลวงมาภายในวันนั้นเพคะ แต่นับว่าหม่อมฉันยังโชคดี มาเจอพ่อขุนโจรหน้าสิง ถึงจะรูปชั่วตัวดำแต่เขาก็เป็นคนดี รักหม่อมฉัน รักองค์ราชบุตร เลี้ยงดูองค์ราชบุตรจนเติบโตมาถึงทุกวันนี้เพคะ
แม่
ตะวัน ตะวันฟังแม่นะลูก
แม่พูดเรื่องอะไรอ่ะ ฮะ
ความจริงแล้ว ตะวันไม่ใช่ลูกของแม่
แม่ แม่พูดอะไร
ตะวัน คือสายเลือด ขององค์กษัตริย์เพชรรัตน์พัชราลูก
ก็สัก
ไปสิลูกจะ
แม่
ไปกราบพระบาทพระบิดาพระมารดานะลูกนะ
จะพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
เป็นความจริงสิลูก
เจ้าคือลูกพ่ออย่างนั้นเหรอ
ลูกแม่
พ่อ
หม่อมฉัน เลี้ยงดูองค์ราชบุตร เท่ากับชีวิตของหม่อมฉัน
วันนา ฉันเอง คิดมาตลอด ว่าหานรงค์เป็นผู้ที่ช่วยขวัญฟ้าเอาไว้ แต่นี่มันไม่ใช่ กลับเป็นเธอต่างหากก็เลย ฉันขอโทษเธอด้วยนะวันนา
หม่อมฉันต้องขออภัย ที่ต้องพาองค์ราชบุตรไประหกระเหิน หม่อมฉันต้องขออภัยด้วยนะพี่คะ
ไม่เป็นไร
ฉันเองต้องขอบคุณเธอด้วยซ้ำวันนี้ ฉันขอโทษที่ฉันเข้าใจผิดนะ
นั่นสิวันนา
ไม่เป็นไรเลยพี่คะ
ไม่เป็นไรนะลูกนะ
ไม่จริงไม่จริง ไม่จริง ไม่จริงไม่ค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่ ก็บอกใช้ขวัญฟ้า เป็นลูกของเสด็จพ่อเสด็จแม่เลยพี่ค่ะ เสด็จพ่อเสด็จแม่อย่าไปฟังอีแก่มันพูดมันโกหก มันโกหกนะพี่ค่ะเสด็จพ่อ
ใจเย็นนะลูก
ก็บอกฉันเป็นลูกของเสด็จพ่อ
ถึงแม้ว่าลูก
ก็บอกฉันเป็นลูกของเสด็จแม่อย่าพี่ค่ะ
จะไม่ใช่ลูกพ่อแต่พ่อก็รักเจ้า
มันโกหก
เจ้าไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมากลูก
เสด็จพ่อมันโกหกไม่ยังค่ะ
ฟ้า ใจเย็นก่อนนะลูกนะ
อีแก มึงพูดมาสิ ว่ามึงโกหก มึงจะแก้แค้นกูใช่ไหม มึงจะแก้แค้นกูอีแก
ความจริงมันบังจักแล้ว
เสด็จพ่อ
มึงหนีความจริงไปไม่ได้ กูจะบอกให้รู้ ว่าคนอย่างมึง มันเป็นได้แค่ลูกสับเปลี่ยน มึงน่ะเป็นลูกของไอ้หานรงค์ เป็นลูกที่ฆ่าพ่อตัวเอง
แม่
คนอย่างมึง
แม่
เขาเรียกว่าไอ้ลูกทรพี
แม่พอแล้ว ไม่จริง
เวรกรรม
กูไม่ใช่ลูกไอ้หานั่นลง
ใช่
ไอ้หานั่นลงมันไม่ใช่พ่อกู
เวรกรรมที่พ่อมึงได้ก่อเอาไว้
ไม่จริงไอ้แก่
มันกลับมาตามสนองพวกมึงแล้ว
หานั่นลงไม่ใช่พ่อกู
มันนะ
พอแล้วแม่กูฆ่ามันเอง
ใจเย็น ตั้งสตินะลูก
กูฆ่ามันด้วยมือของกูมันไม่ใช่พ่อกู
ไอ้หานรกเป็นพ่อมึง
ตั้งสติลูก
มันสมควรตายแล้ว
มึงฆ่าพ่อมึงเอง
ไม่
ขวัญฟ้า
หานรงค์ไม่ใช่พ่อกู
ยอมรับความจริงเถอะเพคะเจ้าพี่
ไม่เป็นไรนะลูกนะ ลูกใจเย็นๆนะลูก
อย่าทำ
มึงโกหกกูไอ้แก่
พอแล้วแม่
มึงโกหกกูไอ้แก่มึงหลอกกู
กูไม่ได้หรอก
หานรงค์ไม่ใช่พ่อกู ไม่
ไอ้หานนรก มันพากลูกพากพ่อพากแม่
ไม่จริง
วันนี้
มันไม่ใช่พ่อกู
มันตามมาสนองพวกมึง พวกมึงต้องตายตกไปตามกัน
แม่
อีลูกทรพี
พอแล้วแม่นะ ตะวันขอร้อง
ทำเช่นนี้ทำไมเพคะเจ้าพี่
หานรงค์ไม่ใช่พ่อกู ไม่ใช่
ขวัญฟ้า
ไอ้หานนรกมันพ่อมึง
ไอ้แก มึงหลอกกู
มึงฆ่าพ่อมึงเอง
วันนี้ พอได้แล้ว
ไม่จริง
ยอมรับความจริงเถอะเพคะฟังแม่ลูกเจ้าพี่สติ
ไม่จริง ไม่จริงไม่จริง
ทำไมอ่ะมา
คนบ้า
มา
พ่อกู
ลูก
ใจเย็นลูก
ใจเย็นก่อนนะพี่ค่ะ
ลูกฟังพ่อก่อน
สร้างความเสียใจ
ฟ้า
อีหานนรก เวรกรรมมันสนองพวกมึงแล้ว
วันดา
อย่าเข้ามา
วันฟ้าหยุดเดี๋ยวนี้นะ วางมีดลงเดี๋ยวนี้ลูก
ความจริงกระจ่าง สว่างกระจาย
แม่บอกให้วาง
เราแล้วว่าใคร การฆ่า
อีลูกทรพี
พอแล้วแม่
สุดเวทนา น่า นา
เจ้าพี่
สิ่งที่ เราพลาดเพลียงพล้ำ
มึงฆ่าพ่อมึงเอง
พอแล้วแม่
เราผ่านฆ่า พ่อ ซึ่งเป็นผู้ก่อให้เกิด ขันติสบัน พลระเบิด อารมณ์ตะเลิด ถลำ
ขวัญฟ้า
เวรกรรมของมึง
แม่รักลูกนะลูกนะ
ไม่จริง
มึงต้องตายต้องไปตามกันไอ้ลูกทรพี
แม่พอแล้ว
วันดา
ฆ่าพ่อมึงเอง
ตะวันขอร้องแม่ พอแล้วแม่
ฟ้า คนฟ้าวางดาบแล้วลูกนะ
เรามาเริ่มต้นใหม่แล้วลูกนะ
ไอ้หานนรกมันเป็นพ่อมึง
หยุดนะลูก อย่านะลูก
ไอ้ลูกทรพี
วางดาบแล้วแม่ค่ะ
จะขอ อุทิศ ชีวิตแท้ๆ
ขวัญฟ้า
ชดใช้ ให้แก่
พอแล้วแม่
กรงกรรม
ฟ้า หยุดแล้วลูก เจ้าพี่ ฟ้า
ลูกทรพี
อย่า
แม่พอแล้ว
ไอ้หานนรกมันพ่อมึง
พอแล้วแม่
ขวัญฟ้า
อย่านะลูก
ตะวันขอนะอย่านะแม่ค่ะ
มึงต้องตายตกตามกัน
คนฟ้าขอโทษพ่อเดียวพ่อ
ขวัญฟ้าอย่าลูกขวัญฟ้าอย่า
อย่า